มาฝึกเล่นเปียโนกันนะครับ คลิปนี้นะครับ มาฝึกตาม นะครับเพลง ชื่อว่าเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับของคุณเพชรโอสถานุเคราะห์จากคลิปการสอนของ ครูแฟมเปียโนโฟลเดอร์นะครับนี้ก็ต้องขออนุญาตครูแฟมด้วยนะครับที่นำโน้ต มาใช้ในการทดสอบการเล่นและการสอนนะครับ เพลงนี้นะครับ อินท่านช่วง intro นะครับอันนี้ intro สองห้องก่อนนะครับที่เห็นอยู่หน้านี้ นะครับก็มีคอร์ด B ห้องที่1นะครับมี2คอร์ด คอร์ด E major นะครับ คอร์ดที่2 F sharp minor ห้องที่2ก็มี2คอร์ดเหมือนกันนะครับคือคอร์ด E minor และ A major นะครับ คีย์เพลงนี้อยู่ในคีย์ D นะครับนะคีย์ D ก็จะมี2 sharp F sharp กับ C sharp นะครับสเกลก็จะเป็น คีย์บอร์ดผมเสียลืมไปว่าที่ผมเล่นที่ผมไปเล่นเนี่ยนะครับ จริงๆต้อง E แต่ผมก็ต้องอะไรมาเล่นแบบนี้ A นี่ก็เสียครับ นี่ก็เสีย E ตัวนี้ก็เสีย เนี่ย F sharp ตัวนี้ก็เสีย เสีย7คีย์ได้แล้วเนี่ย เอาละไม่เป็นไรครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ D ก็ D D E F sharp G A B C sharp งั้นเราต้อง ระวังจำไว้นะครับมี F sharp กับ C sharp คอร์ดแรก นะครับ D major ในรูปแบบของ root position ถ้าเราจับนะครับ คอร์ด D major จะมีตัวโน้ต3เสียงเรียกว่า triad chord นะครับคือ D F sharp แล้วก็ A นะครับ คอร์ดที่2นะครับในห้องแรก F sharp minor F sharp minor มีตัวโน้ตก็คือ F sharp นะครับ F sharp A แล้วก็ C sharp วิธีก็คือว่าถ้าเราคอร์ด F ถ้าเราไล่เป็นไปอย่างนี้นะครับอย่างคอร์ด F ก็ minor ก็ลดตัวที่3ลงครึ่งเสียงก็เป็น A ก็เป็น A flat ถ้าเป็น F sharp minor เราก็เลื่อนขึ้นไปครึ่งเสียงอย่างละครึ่งเสียงครับ C ตัวนี้ก็เป็น C sharp G นะครับเป็น A แล้วก็ C ถ้าอย่างนี้เป็น F sharp major นะครับ ก็ลดลงมา ได้นะครับคอร์ดที่3ของห้องที่2นะครับก็มี2จังหวะนะครับมี2คอร์ดห้องที่2นะครับ E minor กับ A E minor มีตัวโน้ตก็คือ ทำไม A major ก็มี A C sharp E อันนี้ไม่ต้องไปลดเป็น minor นะเป็น A C sharp E ทีนี้ สังเกตเห็นโน้ตที่เล่นนะครับโน้ต มือซ้ายนะครับมือซ้ายก็จะเล่นตัวที่1ตัวที่5และตัวที่8ตัวที่8ก็คือ octave ของตัว D root ตัวนี้นะครับ ความเร็วก็ประมาณ ไม่ต้องเร็วมากนะครับเราฝึกช้าๆก็จะเล่นเป็น158นะครับ นะครับ F sharp minor ก็ แล้วกลับมาใหม่ ฝึกอย่างนี้ครับ ทีนี้เรานับจังหวะให้ถูกก็1และ2นะครับลองนับนี้1ก็เป็นหนึ่งชั้นนะครับ1และ พอ2ก็ดีตรงนี้ เป็น1จังหวะ1และ2และนับในใจแล้วก็มา นะครับแล้วมา E minor ทีนี้เสียง จริงๆมันจะเสียงเนี่ย ไม่มีเสียง แล้วก็ไป A นะครับ158นี่ ไม่สามารถที่จะให้เสียง นะครับซาวเป็น minor หรือ major เพราะว่าเป็นตัวที่1ตัวที่5และตัวที่8ตัวที่5ก็ perfect นะครับ perfect fifth นะครับ ตัวที่8 perfect นั้นเริ่มใหม่นะครับ3 4 1และ2 1และ2แล้วก็ จริงๆถ้าเสียงจะต้องเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ เสียงเป็นอย่าง เอามือขวามือซ้ายนะครับ3 4ก็ซ้ำมานะครับอันนี้เอาเฉพาะหน้าแรกนี่ก่อนนะครับที่เห็นที่หน้าจอนะครับ ส่วนมือขวานะครับทำนองจะเป็น